สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสโกโก้นะคะ
อันนี้ถ้วยของเขา
มันจะมีถ้วยวัดนำเด้อเดี๋ยวเราจะแยกกันว่าอันใดเป็นของใคร มันจะมีช้อนของวัดถ้วยของวัด
ไปล้างแล้วบ่ เออล้างแล้ว จักแล้วก็มันอันนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลุง
ครับผม
มานอนที่ไหน
นอนอยู่นี่แหละ เมื่อคืน พอดีครับผม เนาะดึกมากอะไรนั่นนี่รับ
อ้าวย่าก็ยังอยู่
ยังอยู่ไม่ได้กลับไหน
ย่าไปนอนไหน
เสียงไปไหนหมด
เสียงหาย
เสียง
เกิดอะไรขึ้นเสียง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
ก็เมื่อวานนี้บอก
สักโมง
ย่านอนที่ไหนนี่
นางรำ นางรำ
นอนอยู่บ้าน
เสียงหายต่างเสียงหายกันหมดเนาะ
ไม่มีไหนเนาะนี่เนาะ
เพราะว่าม่วน
ไม่ปวดแขนบอกโหนเมื่อวานนี้
โอ้โหปวดตัว
เออแม่ว่าเอ้าสงสัยจะนอนได้ไหม
เราจะเอาหมู
ช่างพงหวน เสือกนะคะเมื่อวานนี้
ป้า
อะไรนะอะไรนะ
เอาหมูมาย่าง
จะเอาหมูมาย่างไว้ย่าง
ไปแล้วนะคะรถถังขยะไปแล้ว
ย่างโลดย่าง
กับโพธิก็ไปแล้วนะคะ
กินด้วยกันเนี่ย
ไปดูรถถังขยะก่อนนะคะ ไปแล้วไปแล้วรถพ่อฝืนนะคะ
มันได้ผลยังจะอะไรไส้มัน
บอกไปแล้วย่างเฉย
เพราะว่าผมตื่นมาก็
ตี 5
ให้ เราก็พาไปเลยผมบอกว่ารอเพื่อนมาก่อนแล้วค่อย ลุงพันบอกไปเช้าเลย ต้องตามใจลุงพัน อ่ะ รถไหม
ไปพี่น้องโอ้ยนะ
รวมด้วยช่วยกันนะฮะพี่น้อง หันแหงหันแหง หันแหงหันแหงโอ้ลุงพันธุ์ก็หันแหงนะฮะ
โอ้ลุงพันธุ์
บอกใครเที่ยว
อืม
เพราะเขาพากันเห็นแต่เช้าหมู่เขาเห็นหมู่เขาก็มา
อืม
ก็ที่ล่อหมู่มาผัดเดียดฮ้อนได้บัดนี้
อ่
โอ
ผู้ใดก็บ่อยากเฮ็ด้
า
สาเหตุที่ตั้งเช้า
เดียดฮ้อนจนว่าฝนตก
อืม
ฝนตกพัดโอ้ไปเข้าห่มเข้าไปอยู่ห่มบน
มีเหตุเลยนะพอล
หายหมดได้
โอ้โห น้ำอะไรนะ
น้ำนัวน้ำนัว
น้ำนัว
น้ำนัวออก
โค้งมาพูดแล้ว
เอาไปด้านนู้นไปด้านนู้น
กสิหามมันนี่ไก่พูดได้ โอ้ยางเพิ่นสิแตกจะเฮ็ดไหนยางรถเพิ่นแตกไหน
โอ้ยยางรถอีพอแตกได้ลูก
อ่า อ่าโอ้ ไปโยมเลย
ใช่ ไป
อ่ะ แล้วเต็นท์ล่ะ
เต็นท์นี่ทางอันนั้นในของการทั้งพ่อผู้ใหญ่และอีกสักระยะเพื่อจะมาดำเนินการแต่ว่าเขาจะเอาลงให้เพื่อนนะ
อ๋อ
เราก็พากันเอาลงดูช่วยกันนั่นละ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะเคลียร์อะไรออกก่อนเนาะ
เนี่ยครับเขาเคลียร์โต๊ะเก้าอี้เอานี่ออกก่อนได้ แค่เฮานะ
ครับ
เอา
ถังขยะจะหมดไหมเนาะ จะหมดเนาะ
เอารถไปโต๊ะหมู่บูชานี่นะแต่ก่อนไป
นี่มันไปได้อยู่นี่ เอาตรงนั้นบ่ สิเขาทั้งนั้นบ่
เขาไม่ได้ข้าฟ้า
ที่มันดุดไปรถ
เอาผานใจหาแล้ว
ยู่ไปเลยกองไฟนั่นก็ได้
เต็นนี่ พี่พวง อัน
ครับ
เขาต้องเอาแค่กับนี้ออกก่อนเนาะมันจะเอาเต็นลงเนาะ
แน่น
นี่นะท่านนะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันขนขยะขึ้นนะท่านผู้ชม
เอาเก็บขยะก่อน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
โอ้ยเสียงเพื่อนหายเนาะ ว่าเราเคลียร์ข้างล่างนี้ออกก่อนแล้วก็จะเอาเต็นลง แล้วก็เอาเต็นออกอันนี้
เอาออกเลยกลับมาเรา
เอาพอพื้นถอยก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ ถอยถอย
เดี๋ยวคนบ่เห็นทางนะ เพิ่นไม่เห็นเพิ่นไม่เห็น
โอ้ยกันชนหลุดมาแล้วนะ
ฉันมองไม่เห็น
เดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกันยกขึ้นอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมทุกท่าน
การลดขยะ
ไปยก อยากขึ้นนะท่านผู้ชม มา มามา มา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  มาแล้วมาแล้ว ไปไหน ใกล้ไหน แรงเรียน
รถเลี้ยงเดี่ยว เฮ็ดอะไรเราเลี้ยงเดี่ยว
แอนเอาลูกกุญแจมาให้ดีกว่า
ท่านผู้ชมทุกท่านนะ
อยู่ในแม่นะลูกกุญแจ
มีเท่าไหร่เอาใส่ให้หมด
อืม <coughs> ก็รวมด้วยช่วยกันนะคะ
โอ้กลิ่นเนี่ย วันนี้
ธรรมดาขยะเรื่องจริง
ไม่ก็พูด นี่แหละเนาะ
คุณเด็กอยู่กองคุณดิ คุณต้นไม้
เชื้อนี่
เอาก็เป็นเอาคนละกอก
โยนขึ้นไปเลย
เลขถุงหนึ่งอยู่ทางคุณ
อะไร
คุณไหน
อะไรละแย่เอาไปแล้วก็ ในล่างบ่เอาไปนั่งซะบอกล่างหยัง ล่าง
เรียบร้อยนะครับ
อ๋อนั่นไง ลังเลยนี่ นั่นถุงนั่นน่ะ
โอ้ยเจอตรงนี้
ไปผู้ใดไปนั่น
อ๋อไม่ไหวแล้วหนักมากตัวนี้ หนักมาก
เออไม่ใช่เลย แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น
โอ้โห อย่างหนัก
มัดหน่อย
ข้างหน้า
เลย
มัดหน่อยมัดปากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ท้ายแล้วเดี๋ยวมันหล่นกลางทาง
หรืออะไรมันที่พี่น้องนะแต่ว่าในส่วนของ ขาอันนี้ถ้าหากว่าทาง
อะไร
เดี๋ยวไปนี่ผมจะโทรไปมาที่นี่ถ้าบอกนั่นผม
มันหนักมาก
อ๋อนึกว่าขยะเข้าตา
จะเอา รถมือปืนไปส่ง
หนักจริงๆอยากได้สัก10 คน
แต่ว่าจะมีคนจาก ที่เอาไปรับที่มาพร้อมกับผม
เดี๋ยว
เสียง
เอาไปรถ
ถ้าอย่างนี้
ไปแล้วนะคะรถขยะ พอฟื้นไปแล้ว ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกด ติดตามแล้วก็ดูโฆษณาด้วยฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ